คนสวัสดีครับวันนี้จะพามากินแมงกะพรุนหัวกระสุนนะครับอันนี้เป็นการกินครั้งแรกของเรานะครับทุกคน ก็ ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงจะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวมาชิมไปพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้เรามีเห็ด เห็ดหูหนูด้วยนะครับอู้อวบอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอันนี้เรามีแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ อันนี้แบบเป็นน้ำมันงานะครับเราทำเป็นสองสูตรอันนี้เราเป็นสูตรพิเศษนะครับเรา มีน้ำพริกเผาแล้วก็น้ำมันงาแล้วก็ซีอิ๊วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสดๆตื่นเต้นมากเลยครั้งแรกทุกคนเดี๋ยวมาดูด้วยกันว่ามาชิมไปด้วยกันเลยว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอกินเปล่าๆก่อนนะ มันจะกรอบ อือหือ อืมอร่อยไม่เค็มนะครับเน้นแช่น้ำมาแล้วหนึ่งคืนอืม อืมเดี๋ยว น้ำจิ้มซีฟู้ดปั่นใหม่ๆเลยทุกคน เดี๋ยวมากินในส่วนของน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนี้ใหญ่มาก โอ้ จิ้มซีฟู้ดครับ อืม กรอบกระแทกฟัน กรอบสู้บัม อีกคำนึง อืม อร่อย มีความนุ่ม อืม อืม อร่อยสมคำล่ำลือนะครับไม่เค็ม เดี๋ยวมาส่วนใน มาชิมของ ในสูตรของ น้ำพริกเผานะครับอันนี้ อืม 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 เด้ง อืม คนใกล้ๆเลย อืม อร่อยมาก อร่อยกับการที่เราคอย มาดูใกล้ๆนะครับ อืม อืม ฟังเสียง อืม มันเด้งมาก น้ำจิ้มเราทำเองนะครับแซ่บมากทุกคน อืม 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 ตรงเจอเจอมันก็จะเป็น เลื่อนเหมือนเจลครับ มันจะกรอบอยู่ตรงหัวมันตรงปีกมัน อืม ขอตัวไปทานต่อนะฮะ